มาครับขบวน258นะครับ มาในเวลา2โมง51นาทีนะครับ ต้นทางน้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับ มาครับ228นะครับ ออกสถานีกาญจนบุรีนะครับ725เพิ่งเข้าสถานีไปเมื่อกี้นะครับ228ออกมาเลย2โมง51นะครับ ซ่อมนะครับ หมายเลขครับ 4227อัดมาเต็มที่ครับ258วิ่งเล็งเต็มที่นะครับโอ้โห ไวสนั่นแล้วไปแล้ว258น้ำตกธนบุรี เดี๋ยวตามด้วย259นะครับ2ชั่วโมง